ดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลฟันแต่ละช่วงวัยนะครับดูแลอย่างไรให้สุขภาพฟันดีซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ในเรื่องนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ สำหรับสุขภาพฟันนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ฟันนั้นเป็นอวัยวะที่สำคัญในช่องปากฟันเนี่ยมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้เป็นชิ้นเล็กลงก่อนที่จะเข้าสู่ระบบย่อยอาหารนะครับทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารได้ครบถ้วนตามความต้องการช่วยในเรื่องของการออกเสียงพูดให้ได้ชัดเจนและก็ยังทำให้รอยยิ้มสวยงามรวมทั้งรักษาโครงสร้างความสูงของใบหน้าให้สมดุลด้วยนะครับ สุขภาพฟันที่ดีนั้นเป็นอย่างไรสุขภาพฟันที่ดีก็คือฟันไม่มีรอยผุฟันแข็งแรงไม่โยกตัวฟันสะอาดปราศจากคราบจุลินทรีย์เกาะที่ผิวฟัน นอกจากสุขภาพฟันที่ดีแล้วก็ยังควรจะมีเหงือกที่ดีด้วย ลักษณะเหงือกที่ดีควรจะมีสีชมพูไม่มีอาการบวมแดงไม่เจ็บปวดหรือเสียวฟันรวมถึงไม่มีเลือดออกเวลาที่เราแปรงฟันด้วยนะครับ การดูแลฟันในแต่ละช่วงวัยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละช่วงวัยเนี่ยเราจะดูแลฟันของเราอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นที่วัยเด็กกันก่อนวัยเด็กเด็กแรกเกิดที่ยังไม่มีฟันขึ้น แนะนำนะครับให้ทำความสะอาดช่องปากด้วยการใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดที่บริเวณสันเหงือกและกระพุ้งแก้ม เมื่ออายุ6เดือนก็จะมีฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นมา สามารถทำความสะอาดโดยใช้แปรงสีฟันร่วมกับยาสีฟัน ผสมฟลูออไรด์โดยเลือกใช้แปรงสีฟันและปริมาณยาสีฟันที่เหมาะสมตามคำแนะนำของทันตแพทย์และแนะนำให้เลิกขวดนมได้ตั้งแต่อายุ1ปี 1.5 ปีนะครับหรือ1ปี5เดือนนะครับก็จะเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดฟันผุเด็กจะมีฟันแท้ซี่แรกเนี่ยขึ้นมาตอนอายุ6ปี ช่วงอายุตั้งแต่6ถึง12ปีจะเป็นระยะฟันผสม นะครับการดูแลสุขภาพฟันในระยะนี้จะเน้นการแปรงฟันอย่างน้อยเนี่ยวันละ2ครั้งร่วมกับยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ ลด หลีกเลี่ยงอาหารหวานเหนียวติดฟันเพื่อป้องกันฟันผุและก็พาไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันทุก6เดือนนะครับตรงนี้เป็นการดูแลฟัน ในช่วงของวัยเด็กนะครับ ต่อมาในช่วงของวัยรุ่น ในช่วงของวัยรุ่นชุดฟันจะเป็นชุดฟันแท้ทั้งหมดนะครับ วัยรุ่นจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบรับประทานขนมอาหารหวานบ่อย รวมถึงมีกิจกรรมกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยมากขึ้น จึงอาจจะละเลยการดูแลสุขภาพช่องปาก นอกจากนั้นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอาจจะทำให้มีโอกาสเกิดโรคเหงือกอักเสบได้มาก จึงแนะนำให้แปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยเนี่ยวันละ2ครั้ง ร่วมกับ ใช้ไหมขัดฟันเพื่อป้องกันฟันผุและลดการเกิดคราบจุลินทรีย์และหินปูนที่เป็นสาเหตุของโรคเหงือกอักเสบ และพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันทุก 6 เดือน ฟันคุดก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่พบได้บ่อยในช่วงอายุประมาณ 18 ปี ฟันคุดคืออะไรครับ ฟันคุดก็คือฟันที่ไม่สามารถขึ้นมาได้ในช่องปาก เนื่องจากมีพื้นที่ของขากรรไกรไม่เพียงพอ มักจะพบในฟันกรามแท้ซี่ที่ 3 อาการที่มักจะพบจากฟันคุดจะทำให้มีอาการปวดฟัน บวม อักเสบ เป็นหนอง ฟันคุดอาจจะมองไม่เห็นในช่องปาก แต่พบได้จากการถ่ายรังสี เมื่อตรวจพบฟันคุดแนะนำนะครับให้ผ่าตัดหรือถอนฟันคุดออก เพื่อป้องกันการอักเสบและติดเชื้อนะครับ ต่อมาการดูแลฟันในวัยผู้ใหญ่ ปัญหาของสุขภาพฟันในช่วงวัยทำงานนี้ ส่วนใหญ่มาจากลักษณะการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น คนทำงานที่ต้องนั่งทำงานในออฟฟิศมักจะมีพฤติกรรมรับประทานจุบจิบ รับประทานขนมขบเคี้ยว น้ำหวาน น้ำอัดลมบ่อย ซึ่งมีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุได้ง่าย การดื่มชา กาแฟ ก็มีผลให้มีคราบสีน้ำตาลสะสมบนผิวฟัน นอกจากนี้ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน อาจจะทำให้ละเลยต่อการดูแลสุขภาพช่องปากทำให้เกิดฟันผุ หินปูนสะสม เกิดโรคเหงือกอักเสบได้ง่าย การดูแลสุขภาพฟันในวัยนี้ แนะนำให้แปรงฟันด้วยยาสีฟัน ผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยวันละ2ครั้ง ร่วมกับการใช้ไหมขัดฟัน และพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันทุก 6 เดือนนะครับ ต่อมาการดูแลฟันในวัยชราในวัยผู้สูงอายุ ปัญหาสุขภาพช่องปากที่พบจะเป็นฟันผุทั้งในส่วนตัวฟันและรากฟัน เนื่องจากมีการร่นของเหงือกร่วมด้วย การสูญเสียฟันเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่มักพบในผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผลจากโรคฟันผุหรือโรคปริทันต์อักเสบที่ลุกลามจนไม่สามารถรักษาได้ ตลอดจนต้องถอนออกทำให้ต้องใส่ฟันปลอมทดแทน เพื่อคงสภาพฟันไม่ให้ ฟันล้มเอียง และทำให้มีการบดเคี้ยวปกติ ซึ่งจะส่งผลให้ผู้สูงอายุมีภาวะโภชนาการที่ดี ได้รับสารอาหารครบถ้วน ดังนั้นเนี่ยนอกจากจะทำความสะอาดฟันตามธรรมชาติแล้ว จะต้องทำความสะอาดฟันปลอมให้ดีด้วย ในผู้สูงอายุอาจจะพบอาการปากแห้ง น้ำลายน้อย เนื้อเยื่อในช่องปากบางลง มีโอกาสเกิดแผลในช่องปากได้ง่าย การดูแลสุขภาพฟันในวัยนี้ แนะนำให้แปรงฟันด้วยยาสีฟัน ผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยเนี่ยวันละ2 ครั้ง ร่วมกับการใช้ไหมขัดฟัน และพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันทุก 6 เดือนนะครับ นี่คือการดูแลฟันในแต่ละช่วงวัยนะครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็มี 5 ความเชื่อในเรื่องของการดูแลฟันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใน 5 ความเชื่อนี้ เรื่องไหนจริงเป็นเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง เรื่องไหนเป็นเรื่องที่หลอกนะครับ ความเชื่อที่ 1 เขาเชื่อว่าฟันน้ำนม ไม่ต้องดูแลมาก เพราะว่าเดี๋ยวฟันน้ำนมเนี่ยก็หลุดไปแล้วนะครับ ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับคุณผู้ชม เพราะฟันน้ำนมมีความสำคัญ เช่นเดียวกับฟันแท้ เด็กจะใช้ฟันน้ำนมในการบดเคี้ยวอาหาร เพื่อนำเอาสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย นอกจากนี้ฟันน้ำนมยังช่วยให้เด็กออกเสียงพูดได้ชัดเจนด้วย โดยปกติแล้วเนี่ยฟันน้ำนมซี่แรกก็มักจะขึ้นเมื่ออายุ 6 เดือน เด็กก็จะใช้งานฟันน้ำนมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งซี่สุดท้ายหลุดเมื่ออายุ 12 ปี หากฟันน้ำนมผุและถูกถอนออกไปก่อนฟันแท้ ที่จะขึ้น ฟันแท้ที่ขึ้นมาใหม่มักมีโอกาสซ้อน เก หรือขึ้นไม่ได้นะครับ ความเชื่อที่ 2 ฟันหลุดให้โยนขึ้นบนหลังคา จริงหรือไม่ ความเชื่อนี้ก็คือไม่จริงนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าฟันน้ำนมซี่บนหลุดให้โยนลงข้างล่าง แต่ถ้าฟันซี่ล่างหลุดให้โยนขึ้นข้างบน แต่หากฟันแท้หลุดแล้วโยนในลักษณะนี้ เราอาจจะสูญเสียฟันซี่นั้นไป เนื่องจากปัจจุบันมีวิธีการดูแลรักษาฟันแท้ที่หลุดออกมาได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ความเชื่อที่ 3 ฟันผุ อมน้ำเกลือสามารถช่วยได้ ความเชื่อเรื่องนี้ไม่จริงนะครับ น้ำเกลือไม่ได้ช่วยให้ฟันผุหาย แต่อาจจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้บ้าง เพราะน้ำเกลือเนี่ยทำให้เศษอาหารที่ติดอยู่ในรูฟันผุสามารถที่จะหลุดออกมาได้ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดได้ระยะหนึ่ง หากมีฟันผุควรมาพบทันตแพทย์เพื่อกรอเอาฟันผุออกแล้วอุดฟันใหม่นะครับ ความเชื่อที่ 4 การขูดหินปูนบ่อยๆทำให้ฟันโยก รากฟันไม่แข็งแรง ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับ เครื่องมือที่ทันตแพทย์เขาใช้ขูดหินปูน จะใช้การสั่นสะเทือนไปกระแทกหินปูนให้หลุดออกมา ซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวฟันและรากฟัน แต่หากคนไข้เนี่ยมีหินปูนเยอะ หินปูนจะยึดฟันไว้แน่น เมื่อขูดออกอาจรู้สึกว่ามีฟันโยก แต่อาการฟันโยกนั้นมักเกิดจากโรคปริทันต์อักเสบ หรือโรครำมะนาดนะครับ ความเชื่อที่ 5 ฟันโยกให้ใช้เส้นด้ายดึงออกมา ความเชื่อตรงนี้ไม่จริงนะครับ โดยปกติแล้วฟันน้ำนมที่โยกจะมีรากฟันละลายออกมาด้วย แต่หากฟันแท้โยกมักมีสาเหตุจากโรคปริทันต์อักเสบนะครับ รากฟันจึงไม่ได้ละลายออกมา แต่ยังอยู่กับเหงือกที่มีเส้นประสาท เมื่อดึงออกคนไข้จึงรู้สึกเจ็บมาก เพราะฉะนั้นหากมีฟันโยกควรมาพบทันตแพทย์เพื่อถอนฟันอย่างถูกวิธีนะครับ สำหรับปัญหาฟันแบบไหนอย่านิ่งนอนใจ แล้วเราถ้าเป็นปัญหาแบบนี้เราต้องไปพบทันตแพทย์นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยทันตแพทย์แนะนำให้เราตรวจสุขภาพในช่องปากในทุก 6 เดือน แต่ถ้าสังเกตเห็นฟันผุ ฟันมีรู เป็นจุดดำ มีเหงือกอักเสบ บวมแดง มีเลือดออกตามไรฟัน มีกลิ่นปาก หรือมีอาการปวดฟัน เสียวฟัน ควรมาพบทันตแพทย์เพื่อหาสาเหตุและทำการรักษาเพื่อดูแลฟันต่อไปนะครับ